คุณผู้ชมนี่เลยน้องบีบีสวัสดีค่ะเอา
สวัสดีค่ะสวัสดี
ความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ final แล้ว
ก็จริงๆทำเต็มที่มาตั้งแต่รอบ
อืม
preliminary เมื่อวานนี้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อืม
ทุกอย่างที่เคยผ่านมาประสบการณ์ที่เคยผ่านมาบีจะเอาทุกอย่างมาทำวันนี้ให้ดีที่สุดเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ได้เลยอ่ะช่วงเก็บตัว24คนนะฮะเป็นยังไงบ้างประทับใจอะไรบ้าง
โหจริงๆก็ประทับใจหลายอย่างเลยค่ะเพราะว่าทางกองประกวดเนี่ยมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
อือหือ
การปล่อยปลานะคะใช่ค่ะแล้วก็ไปดูวัฒนธรรมต่างๆอารยธรรมต่างๆด้วยค่ะแล้วก็มีการปลูกผักเป็นวิถีนะคะชาวบ้านด้วยค่ะของ
ว้าว เออ อืม อ่า อืมได้เลย
จังหวัดระยองค่ะ
ได้เลย
ใช่ค่ะ
ได้เลยอ่ะฝากถึงสาวๆรุ่นต่อไปที่อยากมาประกวดเวทีนี้ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ค่ะฝากถึงสาวๆนะคะที่มีความมั่นใจนะคะแล้วก็อยากจะมาสานฝันต่อจากเวทีนี้นะคะก็ให้พกความมั่นใจค่ะความเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็รูปร่างสำคัญมากนะคะ ทัศนคตินะคะแล้วก็รวมถึงการเดินแบบอันนี้สำคัญมากจริงๆค่ะ
อืมอืมได้
เวทีนี้นะคะต้องการเฟ้นหานางแบบและนางงามไปในตัวเดียว
อือหือ ว้าว
ใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะเตรียมตัวมาได้เลยค่ะเชื่อว่าเวทีนี้นะคะจะสานฝันให้ทุกคนไปถึงที่จุดสูงสุดแน่นอนค่ะ
อ่ะขอบคุณแฟนๆนางงามแล้วก็ฝากไอจีคุณผู้ชมได้เลย
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ MSI 10 BB วิชยาอิสระสุนทรวงศ์ค่ะ
ได้
แล้วก็ฝากเพื่อนๆทั้ง 23 คนด้วยนะคะ วันนี้ก็ทำเต็มที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ IG BB วิชยาค่ะ
ได้ขอบคุณบีบีมากค่ะ
ขอบคุณมันเช่นกันค่ะ